วันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขตราชเทวี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและพร้อมใจกันสดุดีวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าผ่านศึกสงครามที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติทำให้ประชาชนคนไทยได้อยู่อย่างร่มเย็นมาจวบจนปัจจุบัน สำหรับสัญลักษณ์วันทหารผ่านศึกคือดอกป๊อปปี้สีแดงอันหมายถึงทหารผ่านศึกผู้พิทักษ์รักษาประเทศชาติให้มีเอกราชอธิปไตยในทางสากลถือว่าเป็นสัญลักษณ์รำลึกถึงทหารผ่านศึกที่ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยความกล้าหาญเสียสละอันสูงสุด ซึ่งในวันนี้มีทหารจากสามเหล่าทัพครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการเข้าร่วมแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณของเหล่านักรบผู้กล้าเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยงานจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด